ตลาดหลักธรรม อิ่มบุญอิ่มใจ ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา สวัสดีครับ ผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้พามาพบกับบรรยากาศสุดคึกคัก ที่โรงเรียนอนุบาลคำแหง กับกิจกรรมดีๆ ที่พี่ๆทุกคนตั้งตารอ นั่นก็คือ ตลาดหลักธรรม ที่เราตั้งใจจัดขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้หลักธรรมสำคัญ ผ่านการลงมือทำจริง สนุก สร้างสรรค์ และเข้าถึงง่าย แถมยังได้ร่วมสืบสานพระพุทธศาสนา ในวันสำคัญอย่างวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาอีกด้วยครับ 4 ซุ้มกิจกรรมสุดพิเศษ วันนี้ตลาดหลักธรรมของเรามีไฮไลท์เด็ดถึง 4 ซุ้มกิจกรรม ที่จะพาพี่ๆทุกคนไปอิ่มบุญ อิ่มใจ พร้อมได้รับความรู้และความสนุกกลับบ้านกันทั่วหน้า ซุ้มแรกครับ ซุ้ม คาเฟ่หลักธรรม คาเฟ่สุดเก๋ที่จะเชื่อมโยงธรรมะเข้ากับเมนูเครื่องดื่มสุดพิเศษ บอกเลยว่าแต่ละเมนูนี่มีชื่อชวนอมยิ้ม และแฝงแนวคิดดีๆ ไว้เพียบ เมนูยอดฮิตตลอดกาลต้องยกให้บลูดับทุกข์ น้ำบลูฮาวายสีฟ้าสดใส ที่แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าช่วยดับทุกข์ได้จริง ๆ ครับ เพราะแฝงแนวคิดเรื่องอริยสัจสี่เอาไว้ให้ได้ขบคิดไปพลาง จิบน้ำอร่อยๆไปพลาง ส่วนใครที่อยากครบเครื่องเรื่องธรรมะ ต้องลองน้ำ8องค์ในแก้วเดียว น้ำกีวีรสชาติสดชื่น ที่สื่อถึงมรรคมีองค์ 8 ให้พี่ๆได้ทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆเลยครับ ที่สำคัญบนแก้วน้ำทุกใบจะมีชื่อเมนูที่เลือกติดไว้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นบลูดับทุกข์หรือกีวีมักในราคาย่อมเยา ทั้งอร่อย ทั้งได้ธรรมะติดใจกลับบ้านไปแบบเต็มๆเลย ซุ้มพวงกุญแจแขวนธรรม มาถึงซุ้มที่ 2 ครับ พวงกุญแจแขวนธรรม ซุ้มนี้จะพาพี่ๆทุกคนมาปลุกความเป็นนักคิด ได้ร่วมกันคิดคำคมหรือหลักธรรมดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา จากนั้นก็นำมาเขียนลงบนพวงกุญแจของตัวเอง เพื่อเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจดีๆ ติดตัวไปได้ตลอดเลยครับ ในราคาสบายกระเป๋าเพียง 5 บาท แต่มีค่าทางจิตใจมหาศาลเลยนะครับ เกมตักธรรม มาถึงซุ้มที่ 3 เกมตักธรรม ซุ้มนี้บอกเลยว่าอัดแน่นไปด้วยความสนุก พร้อมสอดแทรกสาระความรู้แบบเน้นๆเลยครับ
นิโรธหมายถึงอะไร กิจกรรมสำคัญในวันเข้าพรรษามีอะไรบ้าง เวียนเทียนได้ไหมครับ ได้
พี่ๆจะได้ร่วมเล่นเกม ตักไข่ธรรมะสุดมัน โดยในไข่แต่ละใบเนี่ยจะมีคำถามความรู้เกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาซ่อนอยู่
ทำอะไร วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาน้องต้องทำอะไรที่น้องทำไปเมื่อกี้ที่ ทำบุญได้
ถ้าตอบถูกก็รับของรางวัลสุดน่ารักไปเลยครับ
รับรางวัลไปเลยค่ะ
ทั้งลุ้น ทั้งได้เรียนรู้ เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มได้ตลอดทั้งวันจริง ๆ ครับ สุขใจเมื่อได้ทำซุ้มนี้พี่ๆทุกคนได้ร่วมกันนำของมาถวาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร เทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน และสังฆทานอีกด้วยนะครับ ของทุกอย่างที่ได้รับจากทุกซุ้ม กองบุญทั้งหมดนี้ทางโรงเรียนจะนำไปถวายวัด เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา และที่สำคัญที่สุดคือการปลูกฝังจิตใจแห่งการให้ให้กับพี่ๆทุกคนครับ อิ่มบุญอิ่มใจในตลาดหลักธรรม วันนี้พี่ๆทุกคนต่างอิ่มบุญ อิ่มใจ ได้รับทั้งความรู้ ความสุขและความสนุกจากกิจกรรมที่จัดขึ้น ตลาดหลักธรรมครั้งนี้ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ยังเปี่ยมด้วยคุณค่าที่จะติดตัวพี่ๆทุกคนไปอีกนานแสนนานเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับกิจกรรมตลาดหลักธรรมในปีนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์และมีความสุขกับการได้เรียนรู้ธรรมะ ในรูปแบบที่สนุกสนานนะครับ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมดีๆ ครั้งหน้า สวัสดีครับ
วิถีอนุบาลคำแหง ประสบการณ์การเรียนรู้ที่แตกต่าง แลนด์มาร์คแห่งการเรียนรู้และค้นพบตัวเอง โรงเรียนอนุบาลคำแหง